สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าน้ำชม มือที่มีลาวพัฒนาจะลงสูตรหวยรายวันให้ได้พิจารณาถึงสูตรลาวพัฒนาแล้วก็สูตรฮานอยนะคะ ในคลิปนี้จะมีสูตรแม่ริมโขงสูตรพ่อโพธิ์ชัยแล้วก็สูตรเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณานำชม เอาผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ งวดที่ผ่านมาจะมาให้เบิ่งเลขสูตรแม่ริมโขงของแพรพารวยก่อนนำชม งวดที่ผ่านมาเขารั่วๆบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่านะคะสำหรับฮานอยแตกตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยนำชม สี่หกหกสี่ตัวนี้นะคะ เปิดตัวด้วย น้อยแหลกแล้วก็พอมาฮอดฮานอยปกตินำชม เลขที่ออกคือเจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าตัวนี้มาตรงๆบ่ได้กลับเลยนำชม ปังรั่วแล้วนะคะ ลาวพัฒนา เลข เก้าห้าที่เน้นให้นะคะผู้ชมเก้าห้าห้าเก้าตัวนี้ไปออกลาวหกตัวนะคะ ถ้าผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะ ถึงลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยยินดีนำหลายๆนะคะอ่างวดนี้สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาคือเก่าท่านผู้ชม งวดนี้นะคะ เป็นของงวดวันพุธที่ยี่สิบสองท่านผู้ชม ยี่สิบสองพฤษภานะคะ สูตรแม่ริมโขงคัดให้เลขวิ่งเลขแล่นได้หกกับเก้านะคะ จัดชุดให้นะคะ ชุดนี้เป็นชุดร่วมเล่นได้ทั้งลาวทั้งน้อยนะคะท่านผู้ชม เล่นได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะคะ จับคู่ให้ชุดเต็มมีสิบชุดสิบหางคือเก่าคือหกเก้า หกห้า หกสอง หกศูนย์ สามเก้า สองเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เก้าเจ็ดแล้วก็แปดหกน้ำชมเน้นให้ห้าชุดห้าหางคือเก่าเนาะค่ะสำหรับตัวเน้นคือหกเก้า สามเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าแล้วก็แปดหกนะคะ แล้วก็เลขสามตัวจัดให้สามชุดสามหางเน้นๆหน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะซื้อศูนย์เก้าเจ็ด เก้าหกศูนย์แล้วก็สามเก้าหกนะคะ มักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้มีสูตรพ่อโพชัยนะคะ สูตรพ่อเฮา เพิ่นจะ เน้นลาวพัฒนาไปที่เลขหกตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ สำหรับสูตรพ่อโพชัยมือนี้นะคะ คัดออกมาให้แล้วน้ำชมนี่คือชุดเต็มเลยนะคะพ่อเฮาเพิ่นจะจัดออกมาให้น้ำชม คัดตัวที่เพิ่นมักออกมาให้แล้วเพิ่นก็จะจับเป็นคู่เลยนะคะ ถ้าฮานอยพ่อเฮาจะเน้นไปที่น้อยปกตินะคะ ฟันไปที่น้อยปกติแล้วก็ลาวพัฒนาเน้นไปที่ ลาวเลขหกตัวน้ำชม สำหรับงวดนี้พ่อเฮาจัดให้เลขสามตัวมีห้าเก้าสอง แปดหนึ่งสี่ สองสี่แปด สองห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสามสามนะคะ เลข สองตัวจัดให้นะผู้ชม เก้าชุดเก้าหางตัดออกมาให้แล้วคือสามสาม หกศูนย์เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ สี่แปด หนึ่งสี่เก้าสองแล้วก็เบิ้ลนี่คือสองสองเนาะค่ะนี่คือ เลขพอโพชัยเฮานำชมพลคัดออกมาให้แล้วนะคะมักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อและการในคลิปนี้จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะพอเฮาจะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยคือเก่านะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีแฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ โลพ่อสวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีไหมล่ะ
มื้อนี้ได้เวลานัดหมายนะคะตามสูตรรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่าบ่ งวดที่ผ่านมานะคะลาวพัฒนาพ่อเฮาเน้นหาเก้าไปออกเลขหกตัวเนาะพ่อ ถ้าผู้ใดได้เล่นเลขหกตัวก็ยินดีนำนะคะ ห้าน้อยงวดที่ผ่านมาโดนๆจะเป็นแบบนี้นะพ่อมาแต่สายวิ่งสายแลนเนาะห้าน้อยพอเฮาปกติจะเข้าตลอดเนาะค่ะมีงวดที่ผ่านมามาแต่สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเอางวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับ
แม่น
ลาวพัฒนาหลักอาหารน้อยของพ่อเฮางวดนี้เป็นงวดวันพุธเนาะพ่อ
อืม
ค่ะมื้อที่มีลาวพ่อเฮาก็จะแยกลาวเป็นลาวแล้วก็น้อยเป็นน้อยคือเก่าเนาะค่ะ เข้าเรื่องที่ลาวพัฒนาก่อนเลยนะพ่อเนาะ เลขวิ่งเลขแลนค่ะลาวเฮา
เล่าวิ่งสองวิ่งสามกับสอง
วิ่งสามกับสองค่ะพ่อ ทีนี้ก็จับคู่ค่ะ
มีสามสี่สามห้าสามหก
จับคู่มีสามสี่ สามห้าแล้วก็ สามหกค่ะพ่อ
สองเจ็ดสองแปดสองเก้า
แล้วก็มีสองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้าค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้าค่ะพ่ออ้าว
เออ
ได้เก้าชุดเก้าหางคือเก้าเนาะพ่อสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะ
อืม
พอเฮาจัดให้มีสามสี่ สามห้าสามหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าแล้วก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเนาะพ่ออ่าที่นี่
เออ
เน้นให้แฟนช่องนะคะพ่อเน้นตัวใดแน่งวดนี้
เน้นมี สองเจ็ดสองเก้า
เน้นไปที่สองเจ็ด สองเก้าค่ะ
เออบัดนี้ก็สามห้าสามหก
สามห้าแล้วก็สามหกค่ะพ่อ โอเคเน้นสี่ชุดสี่หางคือเก่าเนาะค่ะมีสองเจ็ดสองเก้าสามห้าแล้วก็สามหกถูกต้องเนาะพ่อ
เออนั่นแหละสี่ห้า เออ
อ่าต่อไปก็จะเป็นสูตรฮานอยนะผู้ชมงวดนี้ขอให้มาจังๆเข้าตรงๆรัวๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่า งวดนี้ฮานอยงวดวันพุธนะคะตรงกับรัฐบาลลาวออกนะคะ มื้อนี้เลขวิ่งเลขแลนฮานอยค่ะพ่อ
วิ่งสี่กับห้า
ค่ะเดี๋ยวนะปรับกล้องนิดนึง วิ่ง สี่กับห้านะคะ
เออ
ที่นี่ก็จับคู่ค่ะพ่อ
มีสี่ศูนย์ สี่ห้าสี่สอง
สี่ศูนย์ สี่ห้าแล้วก็สี่สองค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่ง
มีห้าศูนย์ ห้าสองแล้วก็ ห้าหนึ่งค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็สามศูนย์สามแปด
มีสามศูนย์ สามแปดค่ะพ่อ
เออ เก้าสี่แปดสี่
มีเก้าสี่ มีแปดสี่ค่ะพ่อ
แล้วก็หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็มีหกศูนย์แล้วก็อะไรนะพ่อ
ศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ชุดเต็มสิบสองชุดคือเก่าเนาะพ่ออ้าวมื้อนี้หลักร้อยได้ตัวใดเนาะพ่อ
เออ อืม
นี่บ่มื้อนี้หลักร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว หลักร้อยได้ ไก่ สามกับแปด
หลักร้อยวันนี้มีสาม กับแปดนะคะสำหรับ เลขสามตัวเนาะผู้ใดมากก็จึงจัดใส่เนาะหลักร้อยเอาเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาให้เบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ งวดนี้พ่อเฮาจัดให้ชุดเต็มเดี๋ยวจะเน้นให้หน่อยๆคือเก่าเนาะค่ะมีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง สามศูนย์ สามแปด เก้าสี่แปดสี่หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งถูกต้องเนาะพ่อ อ่าที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะพ่อเน้นตัวใดแน่งวดนี้
เออ เน้นสี่ศูนย์สี่สอง
ฟันไปที่สี่ศูนย์ สี่สองค่ะพ่อ
ห้าศูนย์ห้าสอง
มีห้าศูนย์แล้วก็ ห้าสองค่ะพ่อ
เออบัดนี้แล้วก็ สามศูนย์
แล้วก็มีสามศูนย์ค่ะ
แล้วก็เก้าสี่
แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือเก้าสี่นะคะอ้าว
เออ
เน้นให้ชุดเต็มหกชุดหกหางคือเก่าเนาะพ่อมีสี่ศูนย์
แม่น
สี่สองห้าศูนย์ ห้าสองสามศูนย์แล้วก็เก้าสี่ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ อ้าว
เออถูกต้องแล้ว
ฮานอยมื้อนี้ก็มั่นใจคือเก่าเด้อพ่อฮานอยเฮา
มั่นใจคือเก่าล่ะเมื่อวานนี่ก็ถืออยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ ค่ะมันสลับเนาะพ่อเนาะอ้าวงวดนี้ให้เขาตรงๆเนาะค่ะ
อืมเมื่อวานก็ได้เก้าห้า เก้าห้าแปดห้าตรงๆอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ ค่ะฮานอยนี่ส่วนมากบ่พลาดนะพ่อเนาะเขาดีนะคะ
เออ
สำหรับฮานอยกับลาวพ่อเฮาก็ว่ามั่นใจฮานอยหลายกว่าอยู่แล้วนะพ่อเนาะ อ้าว
เออ
งวดนี้ให้เขารัวๆทั้งน้อยทั้งลาวนะคะสำหรับคนที่มักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้องวดนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยกับพ่อขอให้ เอฟ ซี ได้โชคได้หมานกับพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
เออว่าดีไหมล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมฟันธงมั่นใจคักๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมพอเฮาจัดชุดเต็มให้นะคะฝั่งนี้เป็นลาวพัฒนามักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะฝั่งนี้เป็นฮานอยชุดเต็มนะคะท่านผู้ชม มักชุดใดหางใดพิจารณาเอานะคะแนวทางก็คือแนวทางท่านผู้ชม งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงหมานนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมันหิ่งปังปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ